วันนี้สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้ออกหนังสือแจ้งไปถึงรัฐมนตรีเจ้าหน้าที่และผู้เกี่ยวข้องในการประสานงานการประชุมคณะรัฐมนตรีให้ทราบว่าการประชุมครม.ครั้งถัดไปจะมีขึ้นในวันพุธที่ 5 กรกฎาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกาทั้งนี้การแจ้งเลื่อนประชุมครม.เกิดขึ้นหลังจากมีความชัดเจนจากทางสภาผู้แทนราษฎรโดยนางพรพิษเพชรเจริญเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้ออกหนังสือเชิญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเข้าร่วมประชุมสภาครั้งที่ 1 ในวันที่ 4 กรกฎาคม เวลา 9:30 น.ที่ห้องประชุมสภาโดยมีระเบียบวาระการประชุมเพื่อเลือกประธานสภาและรองประธานสภาโดยมีการประเมินเวลาในการประชุมเพื่อเลือกทั้ง 3 ตำแหน่งจะใช้เวลาประมาณ 6 ชั่วโมงซึ่งขั้นตอนคือเปิดให้มีการเสนอชื่อบุคคลที่จะเป็นประธานสภาโดยต้องมีผู้รับรอง 20 คนก่อนเปิดให้แสดงวิสัยทัศน์หากที่ประชุมเสนอเพียงชื่อเดียวไม่ต้องลงคะแนนถือว่าบุคคลนั้นได้เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรแต่หากมีการเสนอชื่อมากกว่า1ชื่อจะต้องลงมติเลือกโดยการลงคะแนนลับและเมื่อนับครบจะประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับการเลือกก่อนจะนำบัตรไปทำลายตามข้อบังคับการประชุมส่วนตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรทั้งสองใช้วิธีเดียวกันสอดรับกับที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลที่ระบุว่าการเจรจาตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรกับพรรคเพื่อไทยเป็นไปด้วยดีและขณะนี้ยังอยู่ระหว่างการเร่งเจรจาเพื่อหาข้อยุติร่วมกันก่อนประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งซึ่งเชื่อว่าจะได้ข้อสรุปตามกรอบเวลาที่ควรจะเป็น
ความชัดเจนก็คือดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ยังเจรจาอยู่ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอวันที่ประชุมแล้วก็ประกาศเป็นทางการอีกทีหนึ่งแต่ว่าผมคิดว่าเช้านี้เนาะก็เห็นทั้งทางเลขาของพรรคก็เห็นคุณหมอชลน่านแล้วก็เห็นคุณเศรษฐา เพราะฉะนั้นถ้าอ่านจากทั้งสามคนนี้เนี่ยผมคิดว่าตอนนี้ทุกคนก็พูดตรงกันว่าการเจรจาเป็นไปด้วยดีนะครับแต่ก็ต้องรอผลเจรจาก็ไม่เชื่อว่าเพื่อไทยจะมีเงื่อนไขอะไรออกมาอย่างนั้น แล้วก็เป็นไปตามอย่างที่คุณเศรษฐาแล้วก็คุณชลน่านพูดว่าก็มีอยู่ฉากทัศน์เดียวก็คือฉากทัศน์ที่เราจะไปต่อด้วยกัน แล้วก็ผมขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีตามเจตจำนงของพี่น้องประชาชนผมคิดว่าจบได้ด้วยดีในเวลาที่ต้องจบในลักษณะที่ว่าก็คือเพื่อที่จะให้ประเทศชาติเดินหน้าต่อได้
ด้านนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยออกมาระบุถึงกระแสข่าวข้อสรุปการพูดคุยระหว่างพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลที่มอบตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรให้กับพรรคก้าวไกลโดยมีเงื่อนไขหากนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ไม่สามารถเป็นนายกรัฐมนตรีได้ว่าขณะนี้ยังไม่มีการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรแต่เชื่อว่าทุกฝ่ายจะจบข้อตกลงได้ด้วยดีเพราะเรายึดมั่นในหลักการที่ฝ่ายประชาธิปไตยต้องจับมือกันไว้และทำงานด้วยกัน
โอ้ยผมว่ายังไม่ถึงนะครับยังไม่เลือกประธานสภาเลยเดี๋ยวก็คงจบด้วยดีครับคอยนิดนึงแล้วกันนะครับผมว่าเรายึดมั่นหลักการอะว่าฝ่ายประชาธิปไตยต้องจับมือกันไว้นะครับแล้วก็ทำงานด้วยกันนะครับก็คงมั่นใจว่าเดี๋ยวเรื่องประธานสภาก็คงออกมาได้ดีนะครับทุกคนก็ happy แล้วก็เปิดสภาที่3เรื่องประธานที่4ใช่ไหมครับคอยฟังจากเพื่อไทยดีกว่ามั้งคอยฟังจากท่านหัวหน้าหรือท่านเลขาเป็นคนแถลงดีกว่าหรือคนไปเจรจาคอยแถลงดีกว่านะครับผมเองผมไม่ได้อยู่ในขบวนการเจรจาเลยนะครับอยู่ในขบวนการทำงานมากกว่า
และปิดท้ายที่ความชัดเจนจากนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติที่ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าจะไม่เข้ารับตำแหน่งสสเพื่อที่จะปฏิบัติงานในตำแหน่งเลขาธิการนายกรัฐมนตรีจนหมดวาระรัฐบาลรักษาการปิยาพันธ์ยางเทียนรายงาน